งน้ำหนักค่ะ แล้วก็ดันมา เราดูตรงนี้เขาด้วยนะคะ หางตรงนี้ค่ะ ตูดเขา ดูทำไม เราก็กะดูว่ากลีบดอกเราอ่ะจะให้มันเล็กหรือมันใหญ่ ทีนี้จากด้านบนค่ะ เดี๋ยวครูจะเริ่มจากตรงนี้มาตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ลงน้ำหนักค่ะ นี่มาตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะจากตรงนี้มามุมนี้ค่ะ ดูนะคะ ลากจากมุมนี้นะ อ่า เสร็จแล้วเราจะลากจากตรงนี้มาตรงนี้ค่ะ ค่ะ ลงน้ำหนักค่ะ เราก็ลากจากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ แล้วใส่กลีบนี่นิดนึง เอากลีบประมาณนี้ เดี๋ยวเอาแบบนี้ไปฝึกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวดอกกุหลาบมีหลายแบบนะ แต่ฝึกแบบนี้ก่อน ฝึกให้ได้กลีบพวกนี้ก่อนนะคะ